ครับสวัสดีครับพบกับผม Chin Suchinnasin นะครับอีกแล้วนะฮะในคลิปนี้นะครับผมจะมีสาระดีมาเล่าสู่กันฟังกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นการติดตั้งแอปนะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ แอปมือถือเนี่ยเองแอปมือถือนั่นแหละนะฮะแต่ว่าผมจะแนะนำการติดตั้งผ่านคอมพิวเตอร์นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปติดตั้งในมือถือนะครับ สิ่ง ที่เราจะต้องมีก็คือ1นะครับก็คือเราจะต้องมีนะครับสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่บ้านนะครับหรือที่ไหนก็แล้วแต่บ้านคนข้างบ้านก็แล้วแต่หรือบ้านเราก็ได้นะครับก็คือเป็นสัญญาณ Wi-Fi ตัวเดียวกันระหว่างมือถือกับคอมพิวเตอร์นะครับและก็อย่างที่2ก็คือเราจะต้องมีบัญชีนะครับบัญชี Play Store นะฮะบัญชี Play Store ที่ทำการโหลดนั่นเองนะครับเอาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาแล้วเราไปดูการทำวิธีทำกันเลยนะครับหรือท่านอาจจะเคยทำแล้วนะครับก็ดูไปก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่า ก็เหมือนมาดูตลกแล้วกันนะผมก็พูดไปอะไรไปคลิปบันเทิงบันเทิงนะฮะโอเค เดี๋ยวเข้าไปที่นี่เลย Google Play นะฮะแอปตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้ข้างด้านล่างแล้วกันสำหรับคนที่ ต้องการจะทำแบบนี้นะครับก็คือ ที่ทำแบบนี้ก็คือมันประโยชน์มันก็มีก็คือมันใหญ่นะมองเห็นนะครับสำหรับคนแก่นะครับ คนแก่คนสายตายาวคนสายตาสั้นนะครับสามารถดูได้นะครับ มาปุ๊บนี่ เข้ามาเนี่ยเราต้องการจะเอาแอปไหนดีล่ะก็หาไปสิง่ายตายไปเนาะโอ้เห็นไหมมากมายเลยทีเดียวเนาะ จะเอาแบบไหนดีเดี๋ยวผมจะแนะนำ รีวิวสักแอปหนึ่งแล้วกันปิ้วปิ้ว เห็นแล้วนี่ไงนิทานของพ่อเนี่ยฮะเนี่ยผมยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะฮะเห็นนะฮะเนี่ยปุ๊บ กดเข้าไป นี่ insert เลยติดตั้งเข้าไป นิทานของพ่อเนี่ยรีวิวตัวนี้แหละง่ายที่สุดละ โหลด ข้อมูลน้อยโหลดเร็วนะครับรีวิวได้ไวกดปุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อเข้าบัญชี Google Play ของเรานั่นเองนะครับบัญชีก็เป็นบัญชีของผมนะครับชินขายของนะครับสไตล์เดิม กดเข้าไป ปุ๊บ มาแล้วนะครับ ปุ๊บนี่แล้วข้างบนเนี่ยฮะมันจะให้เราเลือกนะครับนี่โทรศัพท์ผมจะติดตั้งเข้าไปที่เนี่ย J7 ของผมนะครับปุ๊บนี่กดติดตั้งเลยติดตั้งเลยกดไปแล้วนี่ตกลงนะครับตกลง นี่ดูมา นี่มาแล้วเห็นไหมเห็นที่หัวมุมนี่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 กำลังโหลดเห็นไหมนิทานของพ่อเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะฮะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเข้ามาแล้วกำลังติดตั้งอยู่นะ ดู เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าได้จริงหรือเปล่าหรือว่าโม้ อ้าวเสร็จแล้วแหละเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ยังนี่ ยังกำลังติดตั้งอยู่ กำลังติดตั้งอยู่ปุ๊บเนี่ยกำลังติดตั้งเห็นไหมนี่เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเปิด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  ปุ๊บ เอ๊ได้จริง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 เห็นไหมได้จริง ได้จริงได้จริงเห็นไหมนี่ เห็นนะครับ ได้จริงได้จริงได้จริงอ่ะ กดออกไม่ออก ปุ๊บ เห็นไหม เรามาเปิดกันเรามาเปิดกันตัวที่โหลดมาเมื่อกี้เนี่ยนะนี่นะฮะนิทานของพ่อปุ๊บ นี่ฮะใช้ได้จริงนะครับ เข้าไปดูสิครับ มันเข้ามาแล้วนี่เห็นไหม ในหลวงของฉันนะครับ ก็นี่และ เรามาดูว่า และเราสามารถที่จะดู แอปของเราที่ ในมือถือของเรานั่นเองเราสามารถดูในคอมพิวเตอร์เราก็ได้นะครับว่าเรามีแอปอะไรบ้างนี่แอปของฉันเนี่ยแอปของฉันเนี่ยเห็นยังเนี่ย ในโทรศัพท์ของผมเครื่องตัวนี้นะฮะก็จะมีแอปเนี่ย แอปต่างๆที่โหลดเนี่ยมันจะเครื่องหมายถูกแล้วคือที่ผมมีไว้ในเครื่องนะ เห็นไหมเราสามารถดูได้ใหญ่นะฮะใหญ่ดูได้เต็มตาเลยดูได้เต็มตาเลยเห็นไหมฮะ ดูได้เต็มตาเลยดูได้เต็มตาเลยนะครับข้อดีของมันก็คือดูเต็มตานี่แหละนะสำหรับคนแก่นะครับคนแก่อย่างผมผมก็แก่แล้ว โอเค ก็ดูได้จริงอะไรได้จริงนะครับโอเค สำหรับคลิปดีสิ่งดีวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับและผมจะทำคลิปดีๆออกมา ให้พ่อแม่พี่น้องอีกเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็อุ้ยลืมไปก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายต่างๆนานาทั่วประเทศนะครับที่ได้กรุณากดติดตามผมนะครับ ก็มีผู้ติดตามก็ต้องขอบคุณมากนะครับเป็น 24,000 24,000 แล้วโอ้โหนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ